เคยเป็นไหม วันที่รู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เดินหน้าต่อไม่ไหวแล้ว ฉันเคยเป็นเมื่อวานซืนเลย นั่งจ๋องที่หน้าคอม งานก็กองเป็นภูเขา หัวหน้าก็โทรจิกไม่หยุด คือมันท้อ ท้อแบบอยากจะหายตัวไปเลยอะ เพื่อนสนิทฉันโทรมาพอดีเลย ระบายให้ฟัง นางก็ไม่ได้พูดอะไรมาก แค่บอกว่า แก ไอน์สไตน์เคยบอกว่า คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยต่างหาก ตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย จริงว่ะ ที่ผ่านมาฉันกลัวพลาด กลัวทำไม่ดี กลัวคนอื่นว่า จนลืมไปว่าความผิดพลาดมันคือครูที่ดีที่สุด ฉันเลยลุกขึ้นมาฮึดสู้ใหม่ ลุยงานที่กองอยู่ตรงหน้า ทีละอย่าง ทีละอย่าง ไม่ต้อง perfect แค่ทำให้ดีที่สุดก็พอ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เธอกำลังเหนื่อยกำลังท้อจำไว้เลยนะ ว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบันไดให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งขึ้นต่างหาก ลุย